สวัสดีค่ะ เพื่อนฝูงมามอย แก ฉันเกลียดตัวเองที่ไหนหรอวะ คือฉันพูดไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะ แล้วฉันเพิ่งรู้ตัวว่า ฉันไม่ได้กดอัดวิดีโอ แล้วกูต้องมานั่งพูดใหม่ทั้งหมดอะ เสียใจ เสียใจ เอานะ พูดอีกรอบก็ได้วะ เบื่อตัวเองว่ะเป็นคนแบบเนี้ย เอานะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้อง พูดอีกรอบ จะมาตอบคำถาม วันนี้ไปสอนมาหน้าก็เลยไม่แต่ง เพราะว่ากลัวว่าแต่งหน้าไปจะสวยกว่าบรรดาแม่ๆญี่ปุ่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะไปทำให้ image ของคุณครูแบบว่าดูเวอร์เกินไป ก็หน้าแต่งพอประมาณวันนี้ คำถาม คือวันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับที่มีคนฝากเอาไว้ คือ คือเราเขียนเอาไว้ในแฟนเพจใช่ปะ แล้วก็เคยพูดว่ามีปัญหาอะไรเขียนเอาไว้ตรงบันทึก ซึ่งเราจะทำบันทึกเอาไว้อันหนึ่ง แล้วก็มีคนมาตอบ ทีนี้ฉันก็ไม่เคยจะได้มาตอบคำถามตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลวได้อีกนะนะ คุณนายประดิษฐ์ แกบอกว่าแกจะตอบแล้วก็ปล่อยคำถามเน่าค่ะ ของบ้า ก็เลยวันนี้ต้องมาเคลียร์นะ เคลียร์ของเก่าออกบ้าง อ่ะ คุณเนสเพลย์เขาถามว่า ถ้าคนไทยอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นจะมีงานดีๆให้ทำไหม ต้องเก่งภาษาอังกฤษญี่ปุ่นแค่ไหน คนที่นู่นดูถูกคนไทยที่ทำงานหรือเปล่า เอาทีละอย่างละกัน ถ้าคนไทยอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นจะมีงานดีๆให้ทำไหม มีค่ะ ถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณแน่ ถ้าภาษาญี่ปุ่นปึก ถ้าภาษาอังกฤษดี ถ้าภาษาอังกฤษดีก็ถือว่าเป็นกำไรนะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะ เยอะอย่างเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนคนญี่ปุ่น สิบ คนเนี่ย จะพูดภาษาอังกฤษได้สัก สาม คน แล้วก็จะพูดได้แบบ perfect เลย ก็คือสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นก็คือจะพูดได้พอไปไหนไปไหนได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้จะแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าคิดว่าเด็กสมัยนี้ใหม่ๆเนี่ย พวก ยี่สิบ กว่าๆอะไรแบบเนี้ย เขาก็คงจะพัฒนาแล้วอะ เราคิดว่านะ แล้วก็ไอ้พวกแบบภาษาอังกฤษแบบญี่ปุ่นอังกฤษก็น่าจะลดลงในอนาคตอันใกล้เราคิดว่านะ เพราะว่ารุ่นน้องอายเนี่ย เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็พวกสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย จะเน้นการสอนจากครูต่างชาติมากกว่าครูคนญี่ปุ่น เพราะว่าครูคนญี่ปุ่นเขาจะติด เอ่อ สำเนียงญี่ปุ่นที่แบบว่าโตโตโมโมะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมัน มันผิด มันไม่เหมือนกับคนต่างชาติสอนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เขาจะออกเสียงพวก F อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เออ เล่าแล้วก็ตลกอะคือเราสอนภาษาอังกฤษอยู่ไง ทีนี้บางทีเนี่ยแม่ของเด็กอะเขาก็แบบอยากจะสอนให้ลูกเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเอามาเรียนกับเราแล้ว แต่เขาอยู่ที่บ้านเขาก็สอนให้ลูก แต่ด้วยความที่แม่เนี่ยก็แบบญี่ปุ่นอะเขาก็เลยพูดแบบตัว F กันไม่ได้ เขาจะออกเสียงตัว F เป็นฮอนกฮูกอะ ฮู้ฮู้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคำว่า four four ที่แบบภาษาอังกฤษสี่เนี่ย เขาจะอ่านว่า โฮ แกลองใช้ฮอนกฮูกสะกดสิ แล้วแกก็ออกเสียง โฮ โฮ คือมันจะไม่เฟเฟเขาจะพูดไม่ได้แบบเนี้ย เฟเฟอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะยากมากสำหรับเขา อย่างเราเนี่ยเราสอนนะ ถ้าเด็กคนไหนที่พูด four เป็นโฮเนี่ย เราต้องแก้ให้ทั้งแม่ทั้งเด็กเลยนะ เราเรียกแม่เขามา เราก็แก้ให้แม่เขาด้วย แล้วก็บอกแม่เขาว่าให้สอนแบบนี้ พูดแบบนี้ บอกแม่เขาว่าไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่ภาษาเรา คือเราไม่ได้เรียกเขามา เราก็สอนแบบ เธอสอนผิดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่เราจะแบบว่า ไหนคุณแม่ลองทำสิคะ ทำไปด้วยกันดีไหม ไหนยิ้มสิ แล้วก็เอาฟันเอาฟันอย่างนี้นะคะ เฟะเฟะทำสิคะ เฟะเฟะ four ว้าย เก่งจังเลย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าทำใหม่ ทำทุกอาทิตย์ได้แน่นอน ฝึกไปพร้อมๆกันกับลูกนะคะ ไม่ใช่ภาษาเรา ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย แม่บางคนอ่ะ เขาจะมีความที่แบบว่า อายอะนะ คือเหมือนคนไทยนั่นแหละ พอเราพูดผิดไปแล้วมีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกอาย เราก็เลยจะพูดกับเขาในลักษณะที่ว่าไม่ต้องอาย มันไม่ใช่ภาษาเราถูกปะล่ะ ก็มันไม่ใช่ภาษาเราอะ ขนาดคนไทยเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาเราอะ ผิดๆถูกๆได้มันก็มีบ้างใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันเป็นแค่พื้นฐานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แก้ได้ก็แก้ ตอนนี้เด็กในคลาสฉันไม่มีโฮแล้วค่ะ ไม่มี <laughs> ต่อไป แล้วก็ถามว่าคนที่นู่นดูถูกคนไทยไหม เออ แกโลกทัศน์นะ บางคนเขาดูถูกก็มี บางคนไม่ดูถูกก็มี อย่าว่าแต่คนต่างชาติเลยพวกหล่อน คนไทยยังดูถูกด้วยกันเองเลยจ้า คนไทยกับคนไทย แกก็เห็นอยู่ทุกวันนี้ข่าวสารบ้านเมือง ไม่ต้องรอให้คนต่างชาติมาดูถูกหรอกค่ะ เราดูถูกกันเองได้นะจุดๆเนี้ย <laughs> บ้า คนญี่ปุ่นดูถูกไหม มี ถามว่าทำไมเขาดูถูกล่ะ ก็โลกทัศน์เขาแคบอะ คือเขาไม่เคยออกจากนอกเกาะญี่ปุ่น เขาไม่เคยไปทำพิธีเบิกเนตรที่นาริตะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้รู้ว่าโลกเนี้ยมันกว้างใหญ่ โอเค เขาคงรู้แหละว่าโลกมันกว้างใหญ่ แต่เขาไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหม เหมือนเราอะ เรายังไม่รู้จักทุกประเทศเลย โลกนี้มีกี่ประเทศฉันยังไม่รู้เลย แล้วมันก็มีประเทศเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ บางประเทศมันแบบมันไม่ได้อยู่ในความสนใจของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับคนญี่ปุ่นพวกนั้นประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศเล็กๆในสายตาของเขาก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนได้รู้จักประเทศไทยจากเหตุการณ์น้ำท่วม เขารู้แล้วว่าไทยกับญี่ปุ่นเป็นเพื่อนสนิทกัน <laughs> บ้านฉันน้ำท่วม แกไม่มีรถขับ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องรู้จักฉันนะ ณ จุดๆนี้ เอ่อ ถ้าคนที่ว่าเคยไปเมืองไทยมาส่วนมากก็จะบอกเราว่าชอบนะ เขาก็จะชอบเมืองไทยกันอะไรเงี้ย อาหารอร่อย ทะเลสวย อากาศดีอะไรอย่างเงี้ย รถติดไปหน่อย เออ มีอาหารตามข้างถนนขายด้วย ก็ถือเป็น Amazing Thailand นะ เพราะที่ญี่ปุ่นไม่มีนะ จะมาแบบเข็นรถเข็นขายของกันอะไรแบบเนี้ย ไม่มีเลย ประสบการณ์ก็มีเยอะอะ เกี่ยวกับพวกดูถูกบ้างไม่ดูถูกบ้าง แต่จะบอกว่าไงอะ มันอยู่ที่มุมมองของเราอะ คือ คือเราเนี่ยนะ จะไปบอกคนอื่นว่าแกอย่ามาดูถูกฉันนะ ฉันเก่ง ฉันเลิศ ฉันอย่างงู้น ฉันอย่างงี้ ฉันอย่างนั้น คือเราไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้หรอก ถูกไหมอะ แกจะไปเปลี่ยนเขาได้ยังไง ก็เขาคิดอย่างนี้ เขาคิดแบบนี้ ก็ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ได้มาเดือดร้อนเรานะ ถ้าเขาไม่ได้มายืนชี้หน้าด่าฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ ก็ปล่อยเขาไป เขาคิดยังไงก็ ก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้เดือดร้อนฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเนี่ย คือเราเนี่ยรู้ตัวเราเองว่าเราอะทำอะไรอยู่ คือเมื่อก่อนเนี่ยมีคนดูถูกเรานะ เรื่องที่เราสอนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ ก็เราเป็นคนไทยอะ แล้วภาษาอังกฤษเรามันก็ ก็เข้าใจใช่ปะ คือถ้าเกิดแกไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วแบบว่าครูเป็นคนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย แกอยากเรียนปะล่ะ แกก็ไม่ได้อยากเรียน ซึ่งเราเข้าใจเป็นอย่างดีในสิ่งที่เขาคิด แต่เราก็รู้ตัวเราว่าเราอะทำอะไรอยู่ หมายถึงว่าเรารู้ว่าเราสอนเด็กอายุเท่านี้ แล้วความรู้ที่เรามีอะเราก็มั่นใจว่าเด็กอายุไม่เกินสามขวบอะ ทำไมเราจะสอนเขาไม่ได้ แล้วแกรมมามันก็ไม่ใช่ว่าจะยาก คุณจะไปสอนแบบ was worse อะไร มันไม่จำเป็นต้องไป past tense simple tense perfect simple อะไรแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นไง แค่บอกให้เขาได้เรียนรู้คำศัพท์บ้าง แล้วก็ออกเสียงให้ถูก รู้จักการฟัง แล้วก็ enjoy สนุกสนานกับการเรียนภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น นี่คือจุดประสงค์ของเรา ซึ่งเราจะบอกว่ากว่าที่เราจะมาอยู่ตรงเนี้ยได้ ก็โดนอะไรมาเยอะนะ โดนสายตาที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็มี โดนแบบว่าไม่คุยด้วยก็มีหลายอย่างก็โดนมาเยอะ แต่ว่า คือจะบอกว่าพอเราโดนเยอะ เราก็แกร่งนะ เราก็สามารถที่จะยืนให้มันแข็งแรงขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรามีความที่แบบว่า ฉันจะทำให้ดูอะ คือเราคิดแบบนี้นะ ตอนที่ว่าเราโดนว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า บอกกับตัวเองว่า ฉันจะทำให้ดู เพราะว่าฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ ฉันก็จะทำให้ดู แล้วพอมาถึงวันเนี้ย แกเชื่อปะ คนที่มันเคยพูดดูถูกฉันน่ะ ตอนเนี้ยลูกเขาอะมาเรียนกับฉัน แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเขาก็ enjoy มาก ซึ่งตอนแรกนะ ที่เขามาสมัครเรียนกับเราอะ ในใจเนี่ย ไม่อยากรับเลยอะ คือเกลียดแม่มันไง พูดตรงๆอะ คือเกลียดแม่เขา เกลียดในสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้มันทำกับฉันอะไร เกลียดมาก แต่มาคิดอีกทีนึงอะ แล้วเด็กมันผิดอะไรอะ เด็กมันไม่ผิดอะไร ผิดที่แม่มัน เออ มึงไม่ชอบแม่มัน แล้วไปลงอะไรกับเด็กล่ะ เขาจะเอาลูกมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่เป็นไร สอนไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือ คือเราเจอกันแค่ในคลาสไงคะ คือหลังจากที่จบวิชาไปก็ไม่ได้มีอะไร เจอหน้ากันก็แค่สวัสดีคนนิจิวะจบ ไม่ได้มาแบบทักทายวันนี้ไปไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ไม่มีสารต่อ เพราะว่าเราเกลียดเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาอีก เจอกันแค่ในคลาสจบ ในคลาสนี้ก็ฉันแบบว่าเอาความเกลียดชังโยนเอาไว้ก่อน แล้วก็ออกไปสอนแบบว่า the show must go on อะไรอย่างเงี้ย เราต้องคิดแบบนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะอยู่ได้ยังไงอะ ถ้าคุณแบบเกลียดอะ เกลียดอะ จะบ้าเหรอ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง มันต้องมองให้ ให้ออกอะว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย แยกแยะให้ออกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอะไรแบบนี้ใช่ปะ เออ เวิร์นเวิร์นะ รู้สึกว่าจะเลยออกนอกเรื่องไป นี่ขนาดว่าพูดไปแล้วรอบนึง แล้วย้อนกลับมาพูดอีกรอบนึง ก็สามารถพูดได้คนละเรื่องคนละแนวแล้วเนี่ย ปวดหัวกับตัวเองขี้เมา ไปคำถามอื่นบ้างจริงมีคำถามเยอะมากเลยนะ แล้วตอบแค่คำถามเดียวก็ล่อไปถึงนี่สิบกว่านาที อ่ะ คุณต่อไปนะ คุณอิยาดาสุสุลาพล ถามว่าอยากรู้ตารางงานตารางชีวิตในแต่ละวัน เผื่อวันไหนจะได้ไปชูป้ายไฟเชียร์ อืม ตารางงานเหรอคะ ก็คือว่าหลักๆจะมีวันจันทร์ที่ว่าต้องสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็นอกนั้นก็คือจะแบบว่าจัดเอาเองอะ แต่ว่าเราจะมีตารางของเราที่เราตั้งใจเอาไว้ คืออย่างวันจันทร์เนี่ยสอนภาษา วันอังคารเนี่ยก็คือจะไม่ไปไหนไกล อาจจะไปบ้านเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่จะจะไม่ไปไหนไกล วันพุธก็คือจะพาลูกออกไปข้างนอก แล้วก็จะมีสอนภาษาอังกฤษอีก แต่ว่าเป็นลูกของเพื่อน ซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกัน ก็จะพาน้องอายเนี่ยไปด้วยกัน แล้วน้องอายก็จะ แบบเขาไปเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย คือเรียนด้วยแล้วก็เล่นด้วย มีเพื่อนมีอะไรน้องไอเขาก็จะ enjoy ของเขาวันนะวันพุธ ส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ย คือเราจะหากิจกรรมให้ลูก อย่างเช่นว่า ออกไป เอ่อ เขาเรียกศูนย์เพื่อการศึกษาของเด็กอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันจะมีทุกเขตอะค่ะ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมี เอ่อ สตาฟ ซึ่งคอยพูดให้คำปรึกษากับแม่ ถ้าแม่เป็นคนญี่ปุ่น ถ้าเป็น ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้เก่งมันก็จะดีมากที่นี่นะ เพราะว่าอย่างถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกเราก็ไปปรึกษาเขาได้ แล้วที่นั่นเนี่ยมันก็จะมีของเล่น แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะ ซึ่งเราก็ต้องเช็คกับทางสถานที่นั้นๆว่าในแต่ละอาทิตย์ของเขามีกิจกรรมอะไร เราอยากจะไปวันไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็จะพาลูกไปอยู่ เรื่อยๆอะนะ ก็ หากิจกรรมทำกันเองอะเนี่ยกับแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยวันเสาร์เราก็จะมีเรียนภาษาญี่ปุ่น ซึ่งสามีก็จะไปด้วย แล้วก็เอาลูกไประหว่างที่ว่าเราเข้าไปเรียนสามีก็จะเอาลูกไปเล่น วันอาทิตย์เราก็จะพากันไปช้อปปิ้งมั่งไปกินข้าวมั่งไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ก็คือเสาร์อาทิตย์เป็นวันของครอบครัวว่างั้น ส่วนวันธรรมดาเช้าตื่นมาทำกับข้าวตอนเช้าทำข้าวกล่องให้สามี แล้วก็ เตรียมแบบเก็บกวาดบ้าน ซักผ้าล้างจานอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็พอเที่ยงก็กินข้าว บ่ายก็ออกข้างนอก ซื้อกับข้าว อย่างเงี้ย ก็คือหาเรื่องออกข้างนอกอะ ช้อปปงช้อปปิ้ง หาเรื่องออกไปนั่นแหละ เออ แต่ที่สำคัญเลยคือแบบว่าที่ลืมไม่ได้ห้ามลืมเด็ดขาดมันก็คือ ลูกต้องหากิจกรรมให้ลูกทำ ซึ่งพวกหล่อนก็จะเห็นใช่ปะ ฉันก็เอาลูกไปทำกับข้าวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็จะสอนเขาก่อนนอนก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือ เล่นเกมอะไรที่มันแบบฝึกสมองอะไรแบบเนี้ย พวก puzzle หรือ อะไรก็แล้วแต่ ก็หาเล่นกับลูกบางทีก็ เอากระดาษมาตัดพับกระดาษเป็นนู่นนี่ระบายส่งระบายสีอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เราทำในคลาสภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราก็เอามาทำกับลูกด้วยที่บ้านอะไรเงี้ยนะ สอนเขาแหละตาราง วันวันหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย เออ <laughs> หมดไปค่ะ ออกข้างนอกนะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เออ แต่ว่าออกข้างนอกคือจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่ออกไปไก่กา คือออกไปก็ไปสวน อย่างเงี้ย แล้วมันมีอะไรหรอ มีธรรมชาติไงคะ แล้วธรรมชาติทำไมหรอ คือธรรมชาตินี่เราสอนลูกได้นะ อย่างเช่นว่าหยิบใบไม้มาใบหนึ่งอะไรเงี้ย ใบไม้เป็นรูปอะไร ทำไมใบไม้มันถึงหล่นจากต้น บางทีลูกมันก็ถามนะ อะไรอันนี้อะไร เราก็บอกได้นี่ใบไม้ ลูกมันถามอันนี้อะไร อันนี้อะไร คือมันสอนได้อะตลอดเวลา แต่ขอให้ออกไปข้างนอกเถอะ มันจะดีกว่า ถ้าอยู่แต่ในบ้านมันก็ มันก็แค่เนี้ยค่ะ อยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้มีอะไรให้มันเจริญสมอง แล้วเด็กอะมันต้องออกกำลัง มันต้องวิ่ง มันต้องอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเด็กต้องออกข้างนอก แล้วก็ช่วงวัยของเขาเนี่ยต้องออก เมื่อก่อนนี้มันเด็กกว่านี้นะ มันก็จะมีนอนกลางวัน เดี๋ยวนี้มันไม่นอนกลางวันเลย แต่ดีวันนี้มันยังแอบหลับไปอะไรเงี้ย อืม อ่ะ ต่อไปอีกคำถามนึงก็แล้วกัน คุณ พาริ รักพ่อ มีอะไรไหม ไม่มีค่ะ บอกว่าคำถาม เคยดูซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องสูตรรักข้าวห่อไข่ อยากกินมั่ง คำถามคือข้าวห่อไข่ที่ญี่ปุ่นอร่อยไหม แล้วก็ราคาเท่าไหร่เมื่อคิดเป็นเงินไทย เมื่อคิดเป็นเงินไทยเหรอ จะมีหลายราคานะ แต่เท่าที่เห็นจะอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยแปดสิบ แปดร้อยขึ้นไปจนถึงพันกว่ากว่า ถ้าแปดร้อยเยนก็ประมาณสามร้อยยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ็ดแปดร้อยก็ถือว่าถูกนะ ไม่แพงหรอก อืม รสชาติก็แล้วแต่บางร้านนะ บางร้านก็อร่อย บางร้านก็ไม่อร่อย แล้วแต่ดวงนะ เราเคยไปเจอที่ไม่อร่อยก็มี ละครเรื่องนั้นฉันก็ดู ฉันก็อยากกิน แต่พอมากินเจอร้านที่ไม่อร่อยก็ผิดหวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ เออ ก็เหมือนเมืองไทยแหละ ต้มยำกุ้งที่เมืองไทยอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่เจ้าใช่ป่ะ บางเจ้าก็อร่อย บางเจ้าก็ไม่อร่อย ว้าย ลูกตื่นแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จบคำถามไว้เท่านี้แหละค่ะ เพราะว่าบุตรสาวได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว จากการหลับไหล ดูหน้าเหงื่อโทรมกาย หัวเปียกเลยทีเดียวเชียว ทำไมลูกขาวขนาดนี้นะจ๊ะ อืม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาตอบคำถามให้อีกวันหลัง รับรองสัญญา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มามอย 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 มามอย